วันนี้เราอยู่ที่ลูเมนอุดมสุขนะ นี่โรงแรมนี้ ลงรถไฟฟ้า BTS นะ สถานีอุดมสุข ลงปุ๊บก็พุ่งเข้าโรงแรมได้เลย นี่อยู่ใกล้ๆขนาดนี้เลยอ่ะ อันนี้นะ ไปเดี๋ยวไปดูล็อบบี้กัน ง่ายมากเลยนะเนี่ย ลง สถานีอุดมสุขประตูสาม ลงปุ๊บโรงแรมก็อยู่นี่เลย ไป ดูข้างในกัน เข้าไปดูล็อบบี้กัน ปึ๊บ แปะเข้ามาอ๋อนี่นะ ล็อบบี้นะทานอาหารอาหารเย็นตอนนี้ที่นี่ได้นะก็ เหมือนร้านเหมือนเป็นคาเฟ่ด้วยแหละเออ อ่ะอันนี้มานั่งทำอะไรกันคะเนี่ย
นั่งรอป้า
ฮะได้ห้องยัง
ได้แล้วค่ะ
จะไปเลยเหรอชั้นอะไร
ชั้นห้าค่ะ
เรียกคุณนมมาสิ
น้องน้อง
วิน วิน ได้ห้องอะไรลูก
ได้ห้องอะไรครับห้าศูนย์หนึ่ง
อ๋อตอนนี้
ห้าหนึ่งศูนย์
ตอนนี้เรามาเป็นช่วงคริสต์มาสนะเขาก็จะจัดแบบแนวธีมคริสต์มาสนะมีแบบของขวัญด้วยนะแม่เมื่อกี้วินจับอะไรได้
ลูกอม
จับลูกอมได้ไหนดูสิ อ๋อจับในถังนั่นใช่ไหมลูก
อันอันนี้คืออะไร
โอเคโอเคไปเดี๋ยวไปดูห้องพักกันจ้า
อันนี้คืออะไรปะ
นี่นะล็อบบี้ คริสต์มาสคริสต์มาสอ่ะนี่ หลายยี่ห้อเลย อ่ามีโต๊ะพูด้วย ไปไปดูห้องกลางนี่นะ อืม ไป <laughs> เควสลูไปเลยขึ้นลิฟต์วินชั้นอะไรเอ่ยกดลิฟต์สิ อ้าวลิฟต์มาพอดี ไป อ่านี่ถ่ายแบบ อ่ะพร้อมยังแม่
พร้อมแล้วครับ
ชั้นห้าไม่รู้จะได้วิวฝั่งไหนนะถ้าได้ฝั่งรถไฟฟ้าก็มองรถไฟฟ้าเพลินเลย อ่ะชั้นห้าถึงแล้วไป อ่าออกมาก็โอ้โหสวยงามไปทางไหนเอ่ยซ้ายขวา
มานี่ตามมา
มาตามแม่มาตามแม่มาตามแม่มา
ขวาร้ายซ้ายดี
ก่อนละใช่
โอ้กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมกลิ่นหอมกลิ่นใหม่เลยละ มาถึงเจอทางแยกซ้ายขวาอีก <laughs> เอานะว่าแม่พาหลงอุ้ยเอางี้เหรอ
ใช่
ไปเปิด อันอันอันนี่ไม่ตัดไม่ต่อเลยเลยนะโอ้ย
สวยอ่ะ
โอ้สวยห้องสวยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูก่อน
เอ๊ะ
อาวิน วิน
ห้องสวย
เป็นไงครับนี่ห้องนะเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนโอ้ห้องน้ำสะอาดพื้นแห้งหอม
แล้วแล้วเราก็เจอรถไฟ
พื้นแห้งหอมกลิ่นหอมเลยอ่ะเนี่ยนะ สะอาดสะอาดสะอาดเดียวสะอาดเดียวจริงๆนี่พื้นไม่มีรอยน้ำเลย
อุดมสุขเนี่ย
ข้างหน้าก็มีที่วางของนะมีตู้เย็นมีตู้เซฟอ่ะไปดูทีวีไปดูเตียงทีวีเช็ดเตียงสิลูก ถอดรองเท้ากระโดดเลยเออเป็นไงไหนดูวิวสิ
ทะดา
โอ้
รถไฟอุดมสุข
รถไฟฟ้า โอ้ยตอหม้อสวยจังเลยอ่ะ <laughs> อ่ะดูห้องดูห้องดูก่อนไม่ดูข้างนอกแล้วอ่ะ ข้างนอกก็ประมาณนี้แหละ
อาด
โอ้ยเตียงนอนได้สามคนหมอนสี่ใบมีหมอนเล็กให้อีกสอง โอ้นี่แม่ ใครมีงานการทำก็มานั่งตรงนี้ได้นะเนี่ยฮะ ฮะอุ้ยห้องน้ำห้องน้ำเห็นนี่วินนี่พี่หนาวน้ำก็เห็นสิเนี่ย เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไอฟิล์ม
โอ้ยโรงแรมรู้แต่โรงแรมสะอาดจริงนะแม่เนาะ
ไม่ไม่มี
กลิ่นหอมหอม
โอ้มีแปรงสีฟันด้วยนะคะ
มีหมดเลยครบเซต ดูผ้าเขาดินี่ นี่ เห็นไหม พื้นแห้งแก่เลยเออมันต้องแรมต้องอย่างนี้สิ
นี่นี่นี่
มาถึงแล้วบ่ายอย่างนี้เราต้องทำอะไรกันนะ สาน้ำอยู่ดาดฟ้าเด้อจัดการเลย <laughs> โอเคแม่เป็นไงห้อง
ดีค่ะ
เตียงนุ่มดีนะแอร์เย็นฉ่ำเลยตอนนี้
เดี๋ยวจะไปโรงเรียนสักหน่อย
นี่พัดลม เอ้ยไม่พัดลมทีวี
รอทีวี
ทีวีอย่างใหญ่เลย
กดทีวีให้หน่อยเลย
นี่สมาร์ททีวีป่ะเนี่ยดู Netflix ได้ไหม
กดให้หน่อยเลยกดไม่เป็น
ดูได้ไหมอ่ะเดี๋ยวดิ อ๋อไม่น่าได้รีโมทธรรมดาไม่เป็นไรดูช่องเคเบิลไว้ก็พอเนาะ โอเควินเปลี่ยนชุดกันเร็ว
ไป
ถ่ายแก้ไขเมื่อกี้บอกทีวีเขาดู YouTube อะไรไม่ได้นะทีวีเขาดูได้หมดเลยนะ เน็ตฟง Netflix โอเคอย่างนี้ไม่เหงาแล้วไปเล่นน้ำก่อนที่ลงไปข้างล่างมานะ พอเรา เนี่ยเราเดินออกหน้าโรงแรมใช่ไหม ไหนว่าจะเปิดมากอ่ะ เนี่ยออกหน้าโรงแรมไปเนี่ยเราเลี้ยวขวาไปทางเนี้ย จะเจอตลาดวันมาร์เก็ตนะเบ้อเร่อเลยตลาดของกินทั้งนั้นเลยนะ เย็นๆมานี่เดินไปแบบ ของกินเป็นล้านอ่ะเป็นล้านเป็นล้านล้านเป็นร้อยล้านอาหารเลยอ่ะ ส้มตำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวโซเว่นเซเว่นเพียบโอเคเดี๋ยวเย็นพาไปดูเป็นไง ไหนมาดูที่แต่งตัวพร้อมยัง เดินมาใกล้ๆสิ โอ้โหอันนี้พร้อมดำเต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ย ไปจะเล่นจะเล่นกี่ชั่วโมง เวนจะเล่นกี่ชั่วโมงวันนี้ สามชั่วโมงโอเคจัดให้ตอนนี้ขึ้นมาชั้นเก้าแล้วนะ ชั้นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เนี่ยมาดูวิวก่อน ตอนเย็นๆก็ขึ้นมานั่งเล่นบนนี้ได้นะ เป็นเหมือนบาร์โอ้โหนี่คอนโดอะไรไม่รู้เนี่ยเริ่มเทิม อ่ะนี่ สถานีรถไฟอุดมสุข โอเคเนี่ยรถไฟฟ้าปุ๊บ ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็ง่ายนะสะดวกเลยแต่ถ้าเอารถมาเองก็มีที่จอดข้างล่างยี่สิบสามสิบคันสบายๆเลย ไปเดี๋ยวพาไปดูสระว่ายน้ำตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยไม่น่ามีใครมาเล่นนะ อ่ะเดินขึ้นไป ตอนนี้นะลูกชายขอฟิตเนสก่อนให้ฟิตเนสไปก่อน นี่นะสระว่ายน้ำมาบมาบมาบโอ้โหยอดตึกเลยจ้า มีจากุชี่ด้วยเหรอ โอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูลูกชายเห็นนะไม่ยอมเลิก โอ้วิวอย่างสวยอ่ะ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้โหมุมนี้เจ๋งเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวรอรอลูกชายมาก่อนเด้อ สวยอ่ะนี่ไงรถไฟฟ้ามาแล้ว BTS มาละ ไปทางนู้นก็ไปทางบางนาน่ะ อะไรนะ ไบเทคไบเทคเออไบเทคแล้วก็ไปนู้น นั่งไปถึงบางปูเลยนะเส้นเนี้ย เคยนั่งไปอยู่ ไปบาบางนาลาซานสำโรง อ่ะโอเคแหละประมาณนี้นะ โอ้แต่มุมนี้สวยๆเนี่ยเนี่ย เมื่อกี้ไปสระว่ายน้ำนะแดดเปรี้ยงไม่ไหวเดี๋ยวมาเล่นฟิตเนสสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ อ่ะแม่เดินให้ถึง ยี่สิบกิโลแล้วค่อยไปเล่นน้ำนะ โอเค
แค่นี้หอบแล้ว
โอ้ยคนนี้นักมวยคิกบ็อกคิกบ็อกซิ่งกันแน่เอาดิโอ้ยเอาอีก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 เออเออนะ ดูวิว วิ่งไปก็ดูวิวไป วิวไบเทค ตอนเย็นพาไปเดินไอ้นี่นะตลาดตลาดของกินนะเห็นแล้วเมื่อกี้น้ำลายไหลเลย เล่นตรงนี้ก่อนเพราะว่าแดดเปรี้ยงมากเลยดาดฟ้าไม่มีอะไรบังเลยเล่นตอนนี้ดำแง่แง่ ระหว่างรอแดดร่มนะ เนี่ย เราเดินออกหน้าอันข้างหน้าหน้าโรงแรมใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงหลังคายาวๆตรงเนี้ยเห็นนะเนี่ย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  ของกินทั้งนั้นเลยนะเป็นตลาดเนี่ยยาวไปเลยเนี่ยเนี่ยถึงเนี่ย เมื่อกี้ขับรถผ่านมาเห็นไง เหมือนตลาดอตกอ่ะประมาณนั้นเนี่ยของกินบานเลย เดี๋ยวเย็นๆตรงนี้ก็เป็นห้างนะเห็นว่า แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีคนนะแต่ตอนแต่เลยถัดจากตึกเนี่ยเป็นตลาดของกินเลย เพียบเดี๋ยวเย็นนี้พาไปดู แดดร่มแล้วนะเล่นน้ำได้เอาวินน้ำเย็นไหมลูก วิน น้ำเย็นไหม โอ้เย็นเจี๊ยบเลย มีจากุชี่ด้วยเหรอ หนาวไหมแม่ <laughs> อ่าเล่นน้ำไปดูวิวไปนะ สวยสวย เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าของกินอยู่ตรงไหนนี่ออกหน้าโรงแรมนะ ออกหน้าโรงแรมก็นี่รถไฟฟ้าประตูสาม เลี้ยวขวา เดินตรงไปเรื่อยๆเลย นี่ถนนสุขุมวิทนะ เดินตรงไปเรื่อยๆว้ายชนเสา เนี่ยตรงนี้เราเป็นตลาดแต่นี่จะเป็นตลาดแบบติดแอร์ แต่เรา
ก่อนนะตรงนี้มีขนมจีนขาย สมัยเมื่อสามสิบปีแล้ว
เนี่ยมันเป็นที่เดินเล่นไหมเห็นปะ
ครับ
มันเป็นเหมือนแบบ เหมือนมะเหมือนเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างนึงไงเห็นไหม อ๋อเป็นสวนออกกำลัง แต่ของกินจะเดินตรงไปหน่อยนะเดินตรงไปนิดเดียวเจอวินมอเตอร์ไซค์แล้วเดินผ่านไป นี่ไง ตลาดวันอุดมสุข นะ วันอุดมสุขข้างหน้ามีเซเว่น ของกินเพียบ ข้างในนี่ตลาด ตับเบิ่มเลย นี่อุดมสุขเหมือนกันนี่ประตูหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม เดินเลี้ยวเข้ามาเนี่ยตลาด มีทุกอย่างนี่ อันนี้ทางเข้า นี่เห็นไหมซูชิก็มี นี่ ผลมงผลไม้นมครกเนี่ยข้างในเห็นปะ ข้างในนี่ทั้งอันเลย ของกินโอ้โหจะกินอะไรขอให้บอกนู่นนี่ ตลาดวันมาร์เก็ตนะ ยาวเลยยาวบืดเลยมานั่งทานที่นี่ก็ได้หรือว่า จะไปกินบนโรงแรมนี่ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเรือ เพียบ นู่นยาวไปนู่น เกี๊ยวซ่า ส้มตำ น้ำปงน้ำปั่น ได้อย่างเรียกชุดได้อ่ะ
ข้างในก็มีนะไปดูข้างใน
เออข้างในยาวไปนู่นเลยนี่ ซูชิ อันนี้ขนมจีบแบบแม่
อ่า
ขนมจีบขนมจีบนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่เตี๋ยวไก่
ไก่อยากกินอะไรลูก
อ่ะข้าวมันไก่ โอ้ฝากท้องที่นี่แหละสบายโอเค
อ๋อได้ได้ได้ พี่หนูอยากจะกินซูชิ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวพาเดินแค่นี้ก่อนนะ นี่ก๋วยจั๊บ
เลือกก่อนไปปลาโป่งก่อนไหม
เพียบเพียบเพียบมานอนโรงแรมนี้ของกินบานไม่ต้องห่วง ไป จับ ยำ มีปลาโป่งด้วยปลาโป่ง โหนี่ยังไม่สุดนะเนี่ยนี่เดินยังไม่ทั้งครึ่งเลยนะเนี่ย อ๋อแม่
นะ
ข้างหลังเหมือนเหมือนตลาดสดอ่ะเอออันนี้อันนี้จะเป็นตลาดสดละ
ใช่นี่แหละ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
หมู เล่าอะไรให้ฟังแม่ อันนี้จะเป็นตลาดสดนะวันนี้กับข้าวนี่กับข้าว เยอะแยะไปหมด มีครบหมูเห็ดเป็ดไก่ นี่มียันปลาหมึกแห้งนี่ ทะเลปลากระพงกุ้งแห้ง กุ้งสด นี่ปลานิล เยอะแยะ
กันไหมจ๊ะ
สรุปวันนี้มาจบที่น้ำพริกกะปินี่
อ่ะ
กับข้าวเขาเยอะแยะเลยนะร้านนี้นะ
อืม อุดมสุขอุดมสุข ก็ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วฉันก็จะเช็คอิน
เนี่ยน้ำพริกผักสดๆผักสดผักต้มมีหมด ได้ละเมนูเราวันนี้ป่าเดี๋ยวกลับโรงแรมเลยอ่ะเมื่อกี้ไปเดินตลาดกันมาเรียบร้อยแล้วนะนี่นะ ได้นี่มาปลาทูหมดไปครึ่งตัวแล้วเพิ่งจะถ่ายให้ดูขอโทษทีอ่ะ
แม่แม่
พริกกะปิ
แล้วก็น้ำพริกกะปิ
อันนั้นของวินนะ
เหรอ
แล้วก็ผัก
อืมก็วินไปกินซูชิอร่อย
อ่ะนี่อร่อยไหมแม่อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อย ไหม เนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายไปที่ไหนก็ไม่ลำบากเห็นไหมมื้อนี้หมดเท่าไหร่นะแม่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาทเองเห็นไหมแต่เราไม่ห้องห่วงเราพกมาม่ามาด้วย ไม่ใช่โคตรไม่
วินวินก็ร้อยสี่สิบบาท
ไม่ได้โฆษณาให้เขานะไอ้ไอ้รถเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเซเว่นโคตรอร่อย
โน่ซูชิ สิบแถมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
ไหน อ่ะแล้วของเด็กอ่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบาท
ของเด็กก็ร้อยสี่สิบมื้อนี้ไม่ถึงสามร้อยอิ่มแล้วเนาะพี่น้องอิ่มไหม โอเค ดูแม่อิ่มอิ่มก็จะขึ้นที่นอนแล้ว โอ้เหลือด้วย ปลาทูตัวเท่าไหร่นะแม่
สี่หมื่น
ไม่รู้แต่เขากินรวมร้อยสี่สิบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อาหารอร่อย
สี่พันสี่ร้อยบาทสี่พัน
ร้านนี้ใช้ได้เลยที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ร้านอะไรน้ำพริกนี่แหละอืมโอเค แล้วตอนเช้ามีอาหารเช้าไหมโรงแรมนี้
มีมี
เดี๋ยวลงไปดูรายอาหารเช้าตอนเช้ากันนะแต่วันนี้เล่นน้ำไม่ไหวจริงๆลงไปได้ไม่ถึงสิบนาทีโอ้โหเล็บเขียวเลยอ่ะอืม
ใช่ หนาว วินก็ไม่ไหว
โอ้นี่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  โอ้โหจิ้มสิ โอ้โหเตรียมน้ำเตรียมน้ำเตรียมน้ำ
กระโดด
โอเคค่ะ กินข้าว กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะก็ขึ้นมานั่งตากลมซะหน่อย นี่นะเนี่ยกลางคืนเขามีเหมือนกับ ดนตรีสดเล่นด้วยนะ ข้างบนก็เป็นบาร์น้ำบาร์อะไรให้นั่งเล่นได้นะแต่วันนี้คงไม่ได้นั่งแล้วเพราะว่ากินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว มาดูวิวเฉยๆ เมื่อกี้พระอาทิตย์เพิ่งตกนะสวยสวย เนี่ยแม่ลูกเขา ฟิตเนสกันอยู่ อาบน้ำแล้วนะแต่ว่ามาฟิตเนสให้เหงื่อมันออกเล่นงั้นน่ะ อ่ะมานั่งดูบรรยากาศกันดีกว่า อ่ะประมาณนี้นะตอนเย็นเดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวถ้านอนไม่หลับเดี๋ยวจะขึ้นมาถ่ายอีกรอบ อ่ะตอนนี้ทุ่มหนึ่ง บรรยากาศตอนทุ่มหนึ่งนะ วันนี้อากาศเย็นเย็นนะกรุงเทพ มา ประมาณนี้ Good morning เช้าแล้วนะคะคุณวินหลับสบายไหมลูก สบายนะ สบายหลับปุ๋ยเลยนะ เมื่อคืนนึกว่าจะเสียงดังนะที่ว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าใกล้ถนนอย่างเงี้ย แต่เงียบนะแม่เนาะห้องเก็บห้องเก็บเสียงดีมากเลยนะ อืม เมื่อวานเจอคนจีนนะ เอ่อเปิดประตูคุยกันโชงเชงโชงเชงเลยหน้าห้องอ่ะแต่พอเข้ามาในห้อง หูหนวกเลยปิดเงียบปุ๊บเลยนะห้องเขาเก็บเสียงดี
วะ
ครับ
เมื่อคืนเนี้ย
ว่าไงลูก
หมอนเขานุ่มอ่ะ
อือ
ยังไม่ทันไรเลยหลับแล้ว
หลับเลยใช่ไหมเออหมอนนุ่มจริงให้มาตั้งสี่ใบ ห้องเก็บเสียงเงียบเลยโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูข้าวเช้ากัน ข้าวเช้ากันตอนนี้แปดโมง ไปดูซิห้องอาหารเขาเป็นยังไงวะใช่ทางนี้เหรอเนี่ยโอ้โห มาอีกทีก็หลง
อาหารเช้านะคะ มันมีขนมปัง อันนี้อยู่ข้างหน้าเลย แยมมีผลไม้ <coughs> อัน อันนี้เป็นพวกสลัด อันนี้เป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นกระต้ม ใช่ เป็นข้าวต้ม น้ำเต้าหู้ ไข่ดาว ไส้กรอก แฮม ข้าวผัด เดี๋ยวเราจะไปดูโซนทางนู้นกันนะคะว่ามีอะไร อ่า เจอคนนั่ง เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปดูสลัดกันนะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ เป็นสลัดต่างๆ คอมเฟก เป็นน้ำ กาแฟก็จะอยู่ตรงนี้นะจ้า ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายตักอาหารกันนะ อุ๊ย มีอะไรหลอดๆด้วย เดี๋ยวเรามากินกันนะ
อาหารเช้า
วางวางวาง
ไข่ดาวแม่กินอะไร
แม่กินข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ต้มหมู
แล้วพี่น่ะ
ข้าวต้มเหมือนกัน ไปกินให้ดูซิวิน
อันนี้อะไรน้ำเต้าหู้เหรอ
น้ำเต้าหู้
ผลไม้มีสลงสลัดด้วยนะเนี่ย
เบิร์ดเบิร์ดดู อืมอร่อย
ข้าวเช้ากินข้าวเช้าเสร็จเก็บของเรียบร้อยพร้อมกลับบ้านแล้วแม่นี่เดี๋ยวก่อนจะกลับรถไฟฟ้าหรือว่าเราจะขับรถกลับดี
ขับรถกลับค่ะ เอารถมาค่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
โอ้ที่นี่ดีมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามน้องวินวินเที่ยวเก่งจังนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปไหนพาไปอาทิตย์ละอาทิตย์ละที่เนาะ
บ๊ายบาย ค่ะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ที่นอนเรียบร้อยไปแล้วจ้าลูเมนอุดมสุขแล้วพบกันใหม่ครับ